สวัสดีเพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC นะครับ ก็ใครโชคดีบ้างครับ ก็ โชคดีกันไปนะครับสำหรับ1 กุมภาพันธ์67นะครับ ก็ถ้าเข้าตัวเน้นก็คงจะโชคดีกว่านี้นะครับ ก็คือเข้าตัวรองนะครับ 9009 แต่เลขวิ่งแม่นมากครับ เลขวิ่งตัวเดียวเลขวิ่ง VIP แม่นมากครับ วิ่ง 9 ล่าง ผมก็ในคลิปผมก็เคยบอกว่างวดนี้มั่นใจ 9 นะครับ ก็มาจริงครับ วิ่ง 9 ล่างก็จับคู่ก็ 90 92 93 ก็เข้า 9009 นะครับ ก็โชคดีกันไปนะครับ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกทางช่องรันพนมไพรแล้วก็สมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ว่า ผมทำออกมาแล้วตัวเลขเข้าผมก็ดีใจกับเพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ก็แสดงความยินดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาถามเพื่อนสมาชิกนะครับใครโชคดีบ้างนะครับ แล้วก็ รอ 16 กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยว 16 กุมภาพันธ์สูตรกำลังวันกับของอาจารย์รันพนมไพรเดี๋ยวก็ มีชุด วิ่งชุด 2 ตัวท้ายชุด 3 ตัว จะได้หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทุกอย่างไม่แค่แนวทางตัวเลขนะครับสำหรับวันนี้ ก็ มาถามเพื่อนสมาชิกนะครับ ใครโชคดีบ้างนะครับเห็นไหมครับ ตัวเน้นนะครับ เน้น 905 นะครับ ก็ออก 09 ล่างนะครับ ส่วนชุดจับคู่นะครับ มี นี่ครับ ก็เข้า 0990 นะครับ ส่วนตัววิ่งนะครับ วิ่ง 5 ก็ไม่เข้านะครับ ชุด 5 ไม่เข้านะครับ 3 คู่แล้วก็เข้าชุดล่างนะครับ ล่างผมว่างวดนี้มั่นใจ 9 ก็ 9 มาจริงนะครับ มั่นใจ 9 แล้วก็ชุดจับคู่ก็ 90 92 93 ก็ออก 9009 นะครับ นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปทางช่องรันพนมไพรหรือติดตามก็จะเห็นนะครับ ไม่เยอะนะครับ ผมให้แค่ บน3คู่ล่าง3คู่นะครับ เห็นไหมครับ วิ่งล่าง9ก็มีแค่90 92 93แล้วก็ ถ้าออก9229นี่ก็ตัวเน้นเลยครับ แต่เลขวิ่งแม่นมากนะครับ เลขวิ่งเราให้แค่ตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งแม่นมาก เลขวิ่ง VIP ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่โชคดีกันไปนะครับ ได้ทั้ง ออกกำลังกาย9แล้วก็ ลอตเตอรี่2ตัว9009กันโชคดีกันไปเยอะแยะมากมายแล้วครับ ถ้าตัวเลขเข้าผมก็ ดีใจนะครับ ผมก็ถือว่าผมประสบผลสำเร็จนะครับ ที่ทำสูตรคำนวณออกมาเข้าตรงๆ ก็โชคดีกันไปนะครับ สำหรับ 16 กุมภาพันธ์67 ก็ เดี๋ยวจัดให้นะครับชุดนี้ขอวันนี้ขอให้เข้า3ตัวนะครับ ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC ทุกท่านโชคดีรอชุด 16 กุมภาพันธ์67นะครับ ก็แสดงความยินดีนะครับ กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่โชคดีครับสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ